มีคำถามว่าถ้าอยากซื้อประกันชีวิตแล้วยังได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วย ควรจะซื้อประกันอะไรดี จริงๆแล้วอะตามหลักของสรรพากรที่มันสามารถลดหย่อนภาษีได้ มันมีประกันอยู่ 3 ชนิด ชนิดแรกก็คือประกันชีวิต ประกันชีวิตเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาท หมายความว่าเราเอาเบี้ยที่เราชำระค่าประกันชีวิตอะไปลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาท อันที่ 2 ก็คือประกันสุขภาพ รวมทั้งประกันโรคร้ายแรงต่างๆ อันนี้สามารถลดหย่อนได้ 25,000 บาท แต่มีข้อแม้นิดนึงนะ ประกันชีวิตกับประกันสุขภาพรวมกันจะไม่เกิน 100,000 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อประกันสุขภาพไปแล้ว 25,000 บาท เราก็จะสามารถใช้สิทธิ์เบี้ยประกันชีวิตอีก 75,000 บาท ตัวที่ 3 ก็คือประกันบำนาญ ประกันบำนาญเนี่ยได้เยอะเลยละถึง 200,000 บาท เอาไปวางแผนกันดีๆ ว่าเราจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากประกันยังไงให้ตอบโจทย์ที่สุด ลองดูนะ ถ้าทำไม่ได้ทักมาจ้า เดี๋ยวดูแลเอง